วันนี้พามาเที่ยวชมนะครับ ห้องชุดบ้านเอื้ออาทรหัวหิน 3 จากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินอีกแล้วนะครับ ห้องนี้ครับ 33.8 ตารางเมตร กว้างขวางโล่งสบายมากเลยนะครับ ห้องนี้ตกแต่งด้วยโทนสีเทาอ่อนครับ มีห้องนั่งเล่นนะครับ มีโซฟา มีม่านกันแสง UV ให้เรียบร้อยครับ ที่สำคัญเรามีทีวี สมาร์ททีวี 32 นิ้ว YouTube Netflix Google Facebook Disney ดูได้เลยนะครับ อีกหลายๆ หลายๆแอปพลิเคชันเลยที่สามารถโหลดมาดูได้จากความบันเทิงแบบทันสมัยนะ แผนมาทางนี้ครับ ประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่นแล้ว เราก็มาดูห้องทานข้าวครับ ห้องทำงาน ห้องนี้เราใส่โต๊ะให้ 1 ตัว มีตู้เย็นนะครับ 5.2 คิวตัวใหม่เลยนะครับ กับเก้าอี้กับโต๊ะไว้เขียนหนังสือไว้นั่งทำงานไว้ทานข้าว โอ้สบายเลยนะครับ มีผ้าม่านให้เหมือนกันครับ อันนี้คือห้องทำงานห้องทานข้าวนะครับ ห้องนั่งเล่นนะฮะ ถัดจากนั้นครับเราจะไปดูอีกห้องหนึ่งไฮไลท์คือห้องนอน เปิดไปครับห้องนอนขนาด 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับ ประกอบไปด้วยนี่เลยเตียงนอน 5 ฟุตนะครับ เตียงเหล็กแข็งแรงมาก พร้อมที่นอนสปริงที่นอนหนังนะครับ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับ ใส่ 2 คนได้สบายเลยนะครับ เราก็มีให้ด้วยนะครับ มีเตียง มีแอร์ แอร์ใหม่เลยนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ด้วย TCL อินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟแน่นอน เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ แอร์ใหม่ รุ่นใหม่ล่าสุดจาก TCL นะครับ ถัดจากห้องนอนครับ มองจากประตูไปก็จะเจอเมื่อสักครู่เป็นห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวใช่ไหมครับ แพนมาทางขวาก็จะเจอโต๊ะนะครับ ชุดโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะกระจกไว้แต่งหน้าทำผมด้านหน้าห้องน้ำก็ใส่ไว้ให้ด้วยนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำครับ กว้างขวางใหญ่โตนะครับ มีสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า มี ฝักบัวให้นะครับ shower ให้เรียบร้อยครับ สะอาดสะอ้านนะครับ และที่สำคัญครับ ห้องทุกห้องของเราจะประกอบไปด้วยระเบียงส่วนตัว เปิดออกมาห้องนี้บอกว่า Exclusive และพิเศษสุดๆครับ ปูกระเบื้องให้นะ ไว้ซักล้างล้างจานตากผ้านะครับ ซักผ้าได้ ที่สำคัญห้องนี้ที่บอกว่า Exclusive คือ เขาสามารถดูวิวได้ นะครับ ด้านนอกแบบพาโนรามาเลย เปิดออกมานะครับนะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับว่าเห็นวิวห้องนี้เนี่ยสามารถมองได้ทั้งวิวภูเขานะครับ ทางด้านซ้ายมือคือวิวภูเขา แพนไปขวามือครับ นั่นคือวิวทะเลนั่นเอง ที่พิเศษบอกว่าห้องนี้อยู่อาคาร 3 ครับ ชั้น 4 นะ โซนด้านหน้าของเอื้ออาทรหัวหิน 3 เลยครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมดูทะเลหน่อยนึงเนาะ อากาศปิดนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าอากาศเปิดกว่านี้เนี่ย จะเห็นทะเลด้านนั้นเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับห้องนี้นะครับ ถัดจากระเบียงนะครับ ส่วนตัว ที่มีมุ้งลวดเหล็กดัดให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็จะมาดูในห้องอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินครับ ห้องนี้ได้ทั้งเช่าและซื้อไว้ปล่อยเช่าหรือซื้ออยู่เองก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตามกันอีกนะครับ